เยว ได้อะไรมาเล่นอ่ะ อันนี้อะไร อันไหนเชิดมังกรให้ดูหน่อยให้เชิดสิงโตให้ดูหน่อย
อันนี้เขาจัดงานอะไรอ่ะ
งิ้วไงเคยดูงิ้วเปล่า
อะ
เคยดูงิ้วไหม
แล้วทำไมมันมีร้านสิงโตด้วยอ่ะ
<laughs>
ทำไมมันเขาเขามีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูเด็กเขามีงิ้วเคยเห็นงิ้วเปล่า
มีนิ้วที่มือ นิ้วที่ไหน
<laughs> งิ้วที่แต่งตัวเป็นจอมยุทธอ่ะ
ไหนอ่ะ
<laughs>
เขากำลังแต่ง
คุณโสภาบอกให้ใส่แบงที่ปากสิงโต
ทำไมเขาไม่ร้านสิงโตเลยอ่ะ
ก็ ก็เขามีสิงโตไง
อะ อะไรนะ
เขาเขาเป็นคนจีนไงเขามีสิงโตด้วย
ร้าน สิงโตด้วยอ่ะ แล้วจะไม่ แล้วเลยตาเขาจะออกมา
หึ
ให้เขาจะออก
ก็เขาก็เล่นพร้อมลิเกนั่นแหละ นายเห็นป่ะเขากำลังแต่งตัวเหมือนลิเกเลย
ลิเกจีน
<laughs>
ลิเกประเทศจีนใช่ปะ
ใช่ลิเกประเทศจีน
มีลิเกสองคน
อืม เดี๋ยวไปข้างหลังก่อนนะครับตู้ลำโพงมันดังแล้ว ครับ
ที่เดินทางมาในร่วมงานในวันนี้แล้วนะครับ
ตรงนู้นเป็นสอยดาวนะครับ
อยากจะมีโชคกลับบ้านไปด้วยนะครับนะวันนี้สอยดาวของเรา
แล้วก็ ข้างโน้นเป็นงิ้วนะครับ
นะเริ่ม จำหน่ายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับนะสำหรับทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ วันนี้เซอร์ลาวมาก
นะที่มาแล้วนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันหน่อยนะครับรางวัลใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะไปเดินชมรางวัลก่อนก็ได้นะครับนะแล้วก็มาซื้อบัตรนะตักไข่กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รางวัลที่เราเห็นนี่นะฮะเยอะแยะนะครับไม่ต้องกลัว
วันนี้เป็นงิ้วแล้วก็นู่นนะครับเห็นลำโพงที่ตั้งอยู่ใช่ไหมครับ
ว่ากลัวจะขาดทุนนะฮะไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนนะครับจัดเต็มนะฮะให้กับ
ลำโพงอันนู้นเป็นสอยดาว หันมาทางลิเกเลย
ทุกท่านเลยนะฮะที่มาเที่ยวงานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ลานสักนะครับวันนี้เป็นคืนแรกนะครับนะแล้วก็เราก็จะมีนะลิเก รุ่งนภา
<laughs> วันนี้แบบโอ้โห
รุ่งนภา
รอบทิศทางมาก
รุ่ง รุ่งฟ้านะกฤษฎาบารมีนะครับนะมาให้กับทุกท่านชมฟรีนะครับนะทุกท่านจะ
ลองดูก่อนนะว่ามันถึงเปล่า ไม่ถึงก็ไม่เอางั้นน่ะ
เอ่อที่เก้าอี้นะครับนะเก้าอี้ที่นั่งชมลิเกนะครับนะเราก็ไม่ได้จำหน่ายในราคาแพงนะครับทำบุญร่วมกับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ลานสักของเรานะครับนะเพียงตัวละหนึ่งร้อยบาท
ไม่ต้อง ขนาดผมยืนอยู่ตรงหน้าเวที
นะครับแต่ถ้าท่านไม่ต้องประสงค์ที่จะนั่งเก้าอี้นะครับ
ผมยังรู้สึกว่าลำบากเลย
เราก็ให้ทุกท่านสามารถนะครับใช้เสื่อใช้อะไรปูชมได้นะครับโดยที่ไม่เสียค่าผ่านประตูใดๆนะครับแต่เก้าอี้นี้เราสงวนสิทธิ์ให้ผู้ที่จองไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมไว้ทั้งหมดห้าร้อยตัวนะครับ
เนี่ยทุกคนลองลองฟังเสียงที่เข้าไมค์ผมเนี่ย
นะฮะห้าร้อยตัวนะครับแต่ตอนนี้เก้าอี้ของเรานะครับยังเหลืออยู่
เสียงของสอยดาว แล้วก็เสียงของงิ้ว
นะครับท่านที่ไม่ได้จองทางเฟซหรือทางเพจของศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่รันศักดิ์นะครับที่คณะกรรมการ
แล้วเนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าเวทีลิเกเลยนะ
นะฮะได้ลงเฟซลงรายนะครับให้กับทุกท่านได้จองนะครับวันนี้ถ้าไม่ได้จองนะครับเรามาจองที่หน้างานได้เลยนะครับเก้าอี้เรามีสำรองนะครับและยังเหลืออีกอให้กับทุกท่านที่ไม่ได้จองนะครับนะมาซื้อ บัตรเก้าอี้นะครับหน้างานได้เลยนะครับสำหรับทุกท่านที่มาแล้วอ้าวถ้าไม่ได้จองจะทำอย่างไรนะครับนะมาที่หน้างานของเราได้เลยนะครับเรามีจุดจำหน่ายสำหรับตั๋วเก้าอี้ให้กับทุกท่านนั่งนะได้ชมลิเกอย่างสบายนะครับนะมานั่งชมกันได้อย่างสบายนะครับแต่ทุกท่านนะบอกว่าฉันมีเสื่อนะฉันมีผ้ามาปูนั่งดูก็มีพื้นที่ให้กับทุกท่านด้วยนะครับนะแต่เก้าอี้นี้เราสงวนสิทธิ์ให้กับท่านที่จองไว้แล้วนะครับ
แยกประสาทยังไง ต้องบัตรกันเล่นคนละฉาก